ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC อีสานโสเหร่ทุกท่านทุกคนพี่น้องครับผม ครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตาม ในช่อง YouTube ครับผม หรือทาง Facebook ก็ดีนะพี่น้องครับผม หรือช่องทางช่อง TikTok ในพี่น้องครับผม ทุกช่องทางครับ สวัสดีครับผมตอนเช้าวันพุธ วันที่5กรกฎาคมพ.ศ. 2566พี่น้องครับผมครับกับภาพบรรยากาศอันสดชื่นยามมื้อเช้าพี่น้องครับผมตอนนี้อยู่ทางเขตกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับผมบ้านหนองข่า ตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องครับผม ครับนี่ผมยืนอยู่ ฝายครับยืนอยู่ห่วงอยู่ห้วยครับ นี่ครับยืนอยู่ห้วย ข้าง ระหว่างบ้านทะเยี่ยมกับบ้านหนองข่านะพี่น้องครับผมตอนนี้น้ำห้วยขึ้นนะพี่น้องครับผมเนื่องจากฝนตก มา 2-3 มื้อครับพี่น้องผมครับ นี่ผมยืนอยู่ ประตูเปิดน้ำพี่น้องครับผมพาพี่น้องมาชมครับพี่น้องครับผมพอดี มาใส่รอบ มาใส่สามอันพอได้กินพอได้มกเลยพี่น้องครับผมมาเบิ้งประตูเปิดน้ำพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ้งครับ ก่อนเขาสิยามครับพี่น้องครับผมมาเบิ้งภาพบรรยากาศ เพิ่นเปิดน้ำแห้งสำใดน้ำขึ้นสำใดครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะน้อยสิพาลงซี่ ตอนนี้มาเบิ้งประตูเปิดน้ำพี่น้องครับ นี่ครับเปิดย่างแห้งเลยพี่น้องครับผม ไหลลวงดวงไหลดวงไหลดวงเลยพี่น้อง โอ้ท่านี่ไปลงตั้งแต่หอดซี่เลยพี่น้องครับผม ครับมื้อนี้บางเว้นมาตึกแหบางนี้ ตึกแหบางนี้งุ่มเลยบางเที่ยวละ 2-3 โลก็พอได้เยอะพี่น้องครับผม นี่ครับภาพบรรยากาศ ยามมื้อเช้า อากาศดีดีพี่น้องครับผมแต่ว่าทางพุ่น ทางสารคามก็ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วพี่น้องครับผมนี่ครับ บางนี้ มีเพิ่นมาตก เบ็ดปลากดกับพ่อได้อยู่พี่น้องครับแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ กับพ่อได้ต้มอยู่ นี่ครับตกเบ็ดปลากด น้ำได้ด้วยได้ดวงนี่ครับมองใส่รอบอยู่หั่นเดี๋ยวเราจะไปยามรอบพี่น้องครับผมอ่ะ ขออนุญาตไปยามรอบพี่น้องครับผมภาพบรรยากาศ อยู่ ประตูเปิดน้ำ บ้านหนองข่า อ่ะ พาพี่น้องไปยามรอบครับผม ครับลงไปยามรอบกันพี่น้องครับผม ทางลงก็เป็นลงทางนี้แหละครับ ย่างไปเลย ระวังครับระวังมือครับ โอ้น้ำไหลแห้งครับพี่น้องครับคุณ มึงภาพบรรยากาศโอ้มึงเนี่ย คือดีแต่ว่า โอ้ แล้วกางแขนกันนะกางแขนไททานิกกันนะ กางแขนออกกันนะคือไททานิกกันนะ อึบอึบอึบ นี่เป็นไงครับพี่น้องครับผม พุ่นปลาขึ้นอยู่พี่น้องครับผมพุ่นได้ดัวได้ดวงอยู่ โดดดงเด้งดงเด้งอยู่ ลงทุนซื้อรอบใหม่เห็นปลาบืนเมื่อคืนเมื่อวานนะ อึบ ใส่พ่อได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องครับพ่อประทังชีวิตแล้วพี่น้องครับผม อึบ แม่งน้ำท่วมรอบหมดเลย น้ำขึ้นแห้งเต็มไหม ใส่เรารอบข่อยอยู่ทางใดล่ะ โอ้ตายตายตายน้ำท่วมรอบพี่น้องครับผม ได้บ่เนาะ ได้บ่ได้บ่ว่ากันนะพี่น้องครับผมบ่ได้สร้างภาพ พอข้าผ่ากันครับ ที่น้ำขึ้นมาหน้าไฟพุ่น ฮึบพุ่นพุ่นปลาไตครับพี่น้องครับปลาไตอยู่ โอ้ย ปลาออกรอบเมื่อหรอมันนั่น ใส่ไม้ได้นี่ ฮึบ อันนี้ครับหลัง โอ้มันจมน้ำครับ บ่ถือได้จมน้ำมึงสิ พี่น้องครับ โอ้ มีประหลาดถือพี่หดตรงยงอยู่ มีเพีย ประหลาดถือครับ ของเลยของประหลาดประหลาดของ อึบ ได้วะเนาะ นี่ครับประหลาด ประหลาดถึกรอบครับ ประหลาดถึกรอบอุ้ย ว่ามันเสียงหยังครับแม่ง พี่น้องครับ เป็นไงครับ โอ้พอได้ปนครับพอได้ปนพอได้ต้ม พอได้ต้มครับพอได้ต้มใช่ล่ะ มองออกอยู่ใช่ล่ะ ฮึบ เปิดอยู่ใช่ล่ะหลงสนเจ้าของ พอได้อยู่ครับผม เห็ดปลาเงี้ยสบายเลยครับ ยามรอบครับ ยามรอบครับ นี่ ก็มัดไว้คือเก่าครับ ได้ดวได้ดวงคุณครับ ใส่เป็นน้ำมูนี่แหละ ครับนี่เขาสิใหญ่ขึ้นมาอีกครับใหญ่ขึ้นมาข้างเทิง เพราะว่าปลาสิขึ้นมาออกข้างเทิงคือละ ใส่ทางใดล่ะสวนกระเสีย ออกจังสี่เลย ที่ปลาจะขึ้นมาแบบนี้บัดนี้ ใส่ครับเราก็ใส่คือเก่าแล้วครับ ใส่แบบเป็นสีเลยที่จริงหาแนวโปกไว้ หาแนวโปกไว้อย่างสีเลย การใส่รอบครับ พี่น้อง อึ๊บเอายามมังต่อไปครับมาใส่ แต่หมู่บ้าน คือได้เนี่ย ฮึบ เอ้ยประหลาดครับประหลาดประหลาด ประหลาดถึกไหมอู้ยประหลาดเขาครับนี่มันนี่ใส่ตรงใส่เบ็ดประหลาดครับวันนี้ ประหลาดครับ จากไอเดียแล้วครับวันนี้ใส่เบ็ดประหลาด อึ๊บ ไม่ อันนี้ถือตัวเดียวครับประหลาดไปกวน มันก็เลยเข่าตัวเดียวครับ แม่น ประหลาดเขาไปกวนก่อน ไปไทยครับตัวเดียว อี ดักไว้ไหมครับบ่ได้ใส่เงี้ยหยังครับ บ่ได้ใส่เงี้ยหยังเลย ใส่แบบสบายสบาย คือมันออกได้บ่นี่ ออกหูนี่แหละคือ กับการหาอยู่หากิน ใส่แบบนี้คือ บ่ได้เอาเปรียบปลาเด้อพี่น้องครับผมบ่ได้เอาเปรียบปลาเอาก็ใส่ได้บ่หลายพอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้องครับผม ฮึ อะไร ใส่คือเก่าครับ อุ๊บ เรียงสีเลยครับ ปลาคืออ๋อมากขึ้น เอาดามมากลางบ่ เอาดามมากลางเสียบๆซะแถวนี้ อันนี้อยู่เลิกได้บ่นี่พุ่น ฮึบ ฮึบ แม่งอยู่ไหนเนาะทางนี้ ถือบ่เนาะ ถือปลาตัวหัน สองอันถือปลาหมด ถือสองอันเนาะ อึบ คือบ่ได้วะปลามันน้ำมันขึ้นโพด น้ำมันท่วมเลยบ่เข้า อันนี้ก็ได้3ตัว แล้วตัวงามๆอยู่นี่ น้ำมันขึ้นท่วมโพดมันเลยบ่เข้า นี่ครับ ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยใหญ่ มีตัวงาม ได้สามตัว ใส่ไว้ใหม่ครับผม เดี๋ยวจั่งจะมายามใหม่ยามเว็น ครับ การหาอยู่หากินเด้อพี่น้องครับผม พ่อก็พอได้กิน ส่ำนี้ส่ำเช้าหนึ่งสิกินหลายปานใดครับ ส่ำสิกินนี่ น้ำขึ้น ไม่ว่าไร ลอยหนีซะล่ะ ย่านลอยหนีครับ กวดดีๆ ครับ